เรื่องเล่าข่าวโควิด ทุกวันจันทร์และวันศุกร์ทางสวท.สงขลา FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
สำหรับช่วงนี้ค่ะคุณผู้ฟังฟ้าใสมีวิธีสังเกต 8 อาการโควิด -19 ในยุคที่โอมิครอนกลายพันธุ์มาฝากกันให้ใครหลายๆคนนั้นได้ลองกลับไปเช็คตัวเองดูหรือถ้าตอนนี้ใครที่รู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวเอ๊ะจะใช่หรือไม่ใช่เป็นหรือไม่เป็นพิจารณาดูแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะมีคำตอบออกมาในแบบไหนมาเช็คไปพร้อมๆกันค่ะเพราะปัจจุบันนี้โรคโควิด -19 เนี่ยได้ลดความรุนแรงลงจากการกลายพันธุ์ของเชื้อไวรัสนี่แหละส่งผลให้อาการที่เกิดขึ้นหลังได้รับเชื้อแตกต่างไปจากช่วงก่อนหน้านี้ค่ะโดยอาการโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนนั้นสามารถสังเกตได้ในเบื้องต้น 8 อย่างนี้คุณผู้ฟังอย่างแรกคือมีอาการปวดศีรษะปวดกล้ามเนื้อเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวค่ะ อย่างที่2คือเสียงของคุณจะเปลี่ยนไปแล้วก็มีเสมหะด้วยอย่างที่3คือมีไข้สูง39องศาเซลเซียสค่ะอย่างที่4คุณจะรู้สึกหนาวแต่เหงื่อออก อย่างที่5ค่ะคุณจะมีน้ำมูกและก็คัดจมูกร่วมด้วยนะคะ ส่วนข้อที่6ค่ะจะรู้สึกคอแห้งรู้สึกคันคอแล้วก็ไอมากกว่าปกติข้อที่7ค่ะรู้สึกเจ็บคอละตอนนี้เจ็บคอและกลืนน้ำลายแล้วก็จะรู้สึกเหมือนกับโดนมีดบาดอยู่ภายในลำคอค่ะและข้อสุดท้ายข้อที่8รู้สึกเหนื่อยอ่อนเพลียมากกว่าปกตินอนซมไม่รู้สึกอยากทำอะไรเลยลองเช็คตัวเองกันดูนะคะหากคุณมีอาการเหล่านี้ให้รีบตรวจด้วย ATK เพื่อคัดกรองโรคเบื้องต้นและขอให้คุณผู้ฟังตระหนักอยู่เสมอนะคะว่าถึงแม้ความรุนแรงของอาการจะน้อยลงแล้วก็ตามแต่โอกาสในการแพร่เชื้อกลับสูงขึ้นดังนั้นหากคุณมีอาการเหล่านี้ควรเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด -19 เพื่อจะเข้าสู่กระบวนการรักษาแล้วก็แยกกักกันตัวจากผู้อื่นเพื่อไม่ให้เกิดการระบาดในวงกว้างอย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ฟังโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนสามารถป้องกันได้ด้วยมาตรการ DMH ค่ะ D คือ distancing ค่ะเว้นระยะห่างอย่างน้อย 1.5 เมตรค่ะรวมไปถึง M mask wearing สวมใส่หน้ากากอนามัยและ H hand washing ล้างมือบ่อยๆนะคะคุณผู้ฟังข้อมูลนี้ฟ้าใสนำมาจากศูนย์อายุรกรรมโรงพยาบาลเวชธานีค่ะพักสักครู่ผู้ฟังช่วงหน้าช่วงสุดท้ายค่ะมาดูกันว่าแนวทางการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 จริงๆแล้วเขาต้องฉีดกันกี่เข็มและถ้าเราเคยติดเชื้อมาก่อนนับเป็นวัคซีนด้วยไหมต้องฉีดเพิ่มหรือเปล่าติดตามกันได้ในช่วงหน้ากับรายการเรื่องเล่าข่าวโควิดค่ะ